ไทยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไทยจะเพิ่มมาตัวนี้เข้ามาตัวเดียวถูกไหม นะดับบน4นะฮะเพิ่มตัวนี้มาตัวเดียวแล้วผมเน้นไปเลยว่าล่างอย่างเดียวเห็นไหม เท่ากับ 41 เนี่ย 4114 เนี่ยคุณซื้อล่างอย่างเดียวคือเลขที่มี4เนี่ยคุณซื้อล่างได้อย่างเดียวนะขึ้นบนไม่ได้ขึ้นบนดับ นะบนดับ4นะ ชุดเต็มก็นี่แหละฮะชุดเต็มก็นี่แหละ ชุดเต็มจริงๆแล้วเลขชุดเต็มเลยนะ4นะครับ4 2 6 1ชุดเต็มนะครับแต่ในเมื่อ เลข4เป็นเลขดับเลขดับคุณตัดออกไปได้เลยนะฮะ ผมไม่อยากตัดออกทั้งชุดนะฮะผมไม่อยากตัดออกทั้งชุดเพราะว่าผมมีประวัติผมเคยมีมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ฟัง ชุดเต็ม นะ ชุดเต็มนะครับ4 2 6 1ในชุดเต็มของไทยนะครับเลข4ตัวนะ ชุดเต็มนะครับทีนี้4ดับ ดับครับ4ดับครับ4ดับก็เลยมันก็เลยตัดมาเหลือแค่2 6 1นะแต่นะครับ1นี้เด่น1เด่นแต่ว่า4อ่ะมันเล่นล่างและ4ก็เด่นล่างด้วย4 4 1เนี่ย4 1เนี่ยล่างเลยเด่นล่างเลย เด่นล่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขนะครับ เลข3ตัวบนเนี่ยตัดออกได้เลย4ตัดออกได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่ชุดเดียวเลยนะฮะ คุณไปจับคู่เอานะครับ นะตัวกันมันก็จะมีอะไรฮะ2 6 2 6 2 1ถูกไหม2 6 2 1 2 6 2 1แล้วก็เอา6 1มีแล้วเนาะ ตัวกันก็จะมีแค่นี้ นี่เลยแค่นี้เลยตัวกันก็จะมีแค่นี้ครับ เลข2ตัวแต่เลข3ตัวก็มีแค่นั้นคุณก็ไปกลับเอา6หางเอานะฮะเพราะ4มันได้มาแน่นอน4มันดับแน่นอน อันนี้คือกันเนี่ย อันนี้กัน ส่วนตัวนี้ก็ไปซื้อเอา6หางเอานะครับ ถ้า4ไม่ดับนะฮะมันก็จะมีเลขเพิ่มมาอีก1ตัวถ้า4ไม่ดับมันก็จะมีเลข426นะ426อีก1ตัวเลขกันปกติแล้วผมจะให้เลข3หาง2ตัวถูกปะ ก็จะมีเลขถ้าเลขชุดมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะให้เลย4 2 6 1ตัว2 6 1 1ตัว นะแต่ในเมื่อ4มันดับปุ๊บตัดทิ้งเลยนะและผมไม่อยากตัดทั้งชุดนะ46ไม่ได้นะฮะ46ไม่ได้นะ46ไม่ได้นะครับ บนนะไม่ได้ครับเลขชุดนี้จะเป็นเลขบนนะฮะ นะแต่เลขล่างจะเป็น4กับ1นะที่เด่นขึ้นมานะเลขล่างคือ4กับ1นะฮะ นะเลขล่างคือมี4กับ1นะห้ามเอา4ไปคือบนหรือว่าคุณจะมาซื้อ4 6ล่างก็ไม่ได้นะอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะฮะ เพราะว่า จริงๆแล้วมันเด่นแค่นี้นะครับเลขล่างมันเด่นแค่นี้ นะ มันเด่นแค่4กับ1นะครับ เลขอะไรไทยครับไทยนะรัฐบาลไทย4765หวยลาวครับเลิกยกเลิกนะฮะยกเลิกอันนี้คือเอามาพูดหวยไทยก่อนนะวันที่หวยไทยวันที่10วันที่1ครับ11นะ
คำและก็มีเงินทองอ้ายก็คงได้เห็นแค่ภาพจำลอง
นี่คือชุดเต็มนะชุดเต็มเพราะฉะนั้นเลข4ดับปุ๊บตัดออกเลยนะความจริงแล้วมันควรจะมีเลข4 2 6อีกชุดหนึ่งนะแต่มันไม่ต้องใส่แล้วเพราะมันดับนะ และ ผมก็ไม่เลขมันดับผมก็เลยตัดออกของชุดเลย สรุปแล้วมันเข้านะครับมันเข้า2ตัวนะฮะ เอาเหอะนะอย่างน้อยเลขผมอะ เข้าน้อยสุดก็คือตัวเดียวนะสามารถวิ่งได้แต่ว่า มันไม่น่าพลาดที่จะเข้า2ตัวนะครับ มันไม่น่าพลาดที่จะเข้า2ตัวเพราะฉะนั้นเวลาผมให้ไปเนี่ยเน้น2 6 1เนี่ยมันอาจจะเข้า2กับ1ก็ได้นะฮะ อาจจะเข้า2กับ1ก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณเล่นก็แล้วแต่คุณครับนะมันมีแค่นี้เองมันมีแค่ในเมื่อเราซื้อแล้วเนี่ย เราซื้อ61ใช่ไหมคุณจะซื้อ21นะครับคุณก็ต้องซื้อ26ด้วยนะก็ซื้อกลับมันแค่นี้ นะ วิ่ง1ได้นะครับ1เด่นนะครับฟันเด่นฟัน1เลยนะ อันนี้คือชุดเต็มนะฮะ เห็นไหม เห็นไหม ใช่ครับ4ครับ ตามนี้เลยนะ แต่ถ้าส่วนตัวผมก็ซื้อแค่นี้แหละครับผมไม่ซื้อเยอะนะผมก็ซื้อแค่ เนี้ยแล้วตัวนี้กลับไปกลับมาแค่นั้นพอนะครับ ผมว่ายังไงก็61ยังไงก็61พี่รุธให้เร็วจังผมให้อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วผมให้อย่างนี้ทุกงวดอยู่แล้วนะให้งวดอย่างนี้ทุกวันอยู่ทุกงวดอยู่แล้วนะ แนวทางฮานอยไม่มีนะฮะแนวทางฮานอยผมจุดธูปเอานะครับ